วันนี้ทอดปลาสลิดตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ ตัวเบ้อเร่อเลย กินตัวใหญ่ๆเนี่ยสะใจ เนื้อเยอะ ปลาสลิดสุพรรณบุรี อร่อยอร่อย เพราะว่าเขาไม่เค็ม ปลาเขาไม่เค็ม จะออกจืดๆแต่ว่าอร่อย ปลาสลิดสุพรรณบุรี เสร็จแล้วค่ะ ทอดปลาสลิดตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ กินกับข้าววันนี้อร่อยอร่อย ตัวใหญ่มากค่ะ ปลาสลิด ตำถั่วกินกับปลาทอด ทอดปลาสลิดค่ะ ปลาสลิดตัวใหญ่ๆวันนี้ทอดกินกับตำถั่ว ถั่วฝักยาวกรอบกรอบ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยเพราะว่าเราไม่ตำถั่วให้มันละเอียดค่ะ ตำถั่วให้มันเป็นดุ้นๆเพราะว่ามันกินแล้วมันจะกรอบดี บางคนเขาจะตำถั่วให้ละเอียดแต่เราไม่ชอบแบบนั้นค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยกับมะเขือเทศ เพราะตำถั่วนี่มันไม่ค่อยมีน้ำมันไม่เหมือนมะละกอ เนี่ยค่ะจะตำเอาแบบนี้ เพื่อว่าให้มันเป็นดุ้นๆเวลากินแล้วมันกรอบดี ใส่ปูเค็มด้วย สมัยก่อนเรากินน้ำปลาร้าเราไม่ไม่มีน้ำตาลเนาะ เดี๋ยวนี้น้ำปลาร้าต้องมีน้ำตาล แต่ก็ตำอร่อยอร่อยนะสมัยก่อนนะพ่อแม่เราพากินยังไงเราก็กินมันก็อร่อยอะทุกวันนี้ถ้าไม่ใส่น้ำตาล น้ำปลาร้าก็ไม่อร่อยคนเขาทำขายเขาก็ต้องใส่น้ำตาลชูรส ตำส้มตำรสไม่จัดจ้านนะคะเพราะว่าไม่กินเผ็ด กินเผ็ดไม่ได้ค่ะเพราะว่าคอมีปัญหาเมื่อวานนี้ไปเจาะคอมา คอเป็นซีสต์เป็นก้อนค่ะเมื่อวานเลยไปเจาะมาแล้วกลับมาก็อยากกินส้มตำก็กิน กินเผ็ดไม่ได้ อืมตำให้มันเป็นรุ่นๆอย่างนี้มันจะกรอบอร่อย ค่ะจบคลิปไปแค่นี้แหละค่ะตำถั่วกินกับปลาสลิดแซ่บแซ่บปลาสลิดตัวใหญ่ๆค่ะอร่อยอร่อยค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ